สวัสดีจ้า วันนี้จะพามากินขนมอีกแล้ว นี่ เค้กหน้าฝอยทอง เบเกอรี่หน้าฝอยทอง ของเจ้านี้อร่อยด้วยแต่ว่าหน้านี้ยังไม่เคยกิน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะจ๊ะ ขอพิสูจน์กินก่อนเด้อ อือหือ หอม หอมกลิ่นฝอยทอง ซื้อมาจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ อร่อย เออเออเออ อยากได้รสช็อกโกแลตแต่ว่ามันมีแต่อันนี้ ก็เลยซื้อมากินแต่เอ้ย ฝอยทองเน้นๆเลย อร่อย เดี๋ยวเด้อขออีกคำหนึ่งเด้อ แป้งนิ่มมาก มีเด็กน้อยอยากมารีวิวด้วย มา มาเหยียบมา น้องเหยียบมาอีก เห็นไหม นี่เอาแม่ป้อนแม่ป้อนแม่ป้อน อร่อยไหม อร่อยทำไงบอกคุณผู้ชมได้อร่อยไหม นี่ <laughs> ไอ้จอยบอกอร่อย จอยมันกินมาเหอะ มันกินไงมันก็ไม่อ้วน สงสัยพยาธิอยู่ข้างใน ใช่ไหมจอย
ค่ะ
เมื่อวานจอยไปเรียนหนังสือเรียนวิชาอะไรบ้างเนี่ย
น้องจำได้แค่ภาษาไทย
มาลุกขึ้นมา อะไรนะ เรียนวิชาอะไรนะ ภาษาไทยเหรอ ภาษาไทยแล้ววิชาอะไรอีก หืม
ทำงานอาชีพ
โอ้การงานอาชีพ คุณครูสอนอะไรเมื่อวานนี้ รีวิวขนมไปด้วยแล้วก็สัมภาษณ์ลูกไปด้วยว่าเมื่อวานลูกเรียนวิชาอะไรบ้าง การงานคุณครูเลยสอน
คุณครูดวงตา
อ๋อ คุณครูดวงตา คุณครูประจำชั้นพี่เชฟใช่ไหม ขอขยับกล้องนิดนึง น้องหยิบเข้ามาดีๆเขาจะได้เห็นด้วย
เว้ยน้องไม่ค่อยสบาย น้องไม่ค่อยสบาย
หืม
น้องไม่ค่อยสบาย
น้องไม่ค่อยสบาย อ้วนมานี่แล้ว อ้วนมันงอนอยู่
อารมณ์ไม่จอย
แล้วอ้วนอารมณ์ไม่จอยอ้วนมานี่เร็วอ้วนมารีวิวกินขนมกับแม่เร็ว มาเร็ว นี่เดี๋ยวแม่ป้อน อ้วนมันงอน
ใส่หัวด้วย
อ้วนมันงอน
พี่เชฟเอาไม้กวาดมาตีน้อง
ตีกันเมื่อวันพอหยุดอยู่บ้านก่อน อร่อยไหมตกลง
อร่อย
กินดีๆ เดี๋ยวไม่หก พากินขนม แป้งนุ่มมาก เขาบอก อร่อยเจ้านี้ กินครั้งแรกก็ติดใจ ไปโรงพยาบาลทีไรต้องซื้อกลับมาทุกที อร่อย เจอกัน 35 ครับ บ๊ายบาย